สาวน้อย มาถึงมหาวิทยาลัยปักกิ่งแล้ว นี่คือมหาวิทยาลัยปักกิ่ง ใหญ่ขนาดนี้ สวัสดีแม่ ฉันมาถึงมหาวิทยาลัยปักกิ่งแล้ว แม่ไม่ต้องกังวลนะ ฉันจะตั้งใจเรียนให้ดีแน่นอน การขยายการขาย เรามาใช้ปรบมือต้อนรับอย่างอบอุ่นที่สุด ต้อนรับเซี่ยเฉียวผู้ที่ได้รางวัลอันดับ1ระดับชาติ ต้อนรับเซี่ยเฉียวผู้ที่ได้รางวัลอันดับ1ระดับประเทศ ลีเจีย ท่านผู้นำมหาวิทยาลัยที่เคารพ เพื่อนนักเรียนทุกคน สวัสดีตอนบ่ายทุกคน ฉันชื่อเซี่ยเฉียว นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมาที่เมืองจิงไห่ บางทีพวกคุณ หลายคนเกิดที่นี่ แต่ฉันมาจากหมู่บ้านยากจนในหุบเขา เดินจากหมู่บ้านในหุบเขามาที่เมืองจิงไห่ ฉันใช้เวลาถึง18 ปี ที่นี่มีความฝันของฉัน ฉันเชื่อว่าถ้าฉันขยันทำงาน ความฝันทั้งหมดจะสามารถเบ่งบานออกมาอย่างสวยงาม เพื่อนนักเรียนเซี่ย นี่คือของขวัญจากรุ่นพี่ให้เธอ ความฝันของเธอจะต้องเป็นจริงในสักวัน ขอบคุณทุกคน ต้อนรับเซี่ยเฉียวผู้ชนะเลิศระดับชาติ เหยาเหยา เซี่ยเฉียวคนนี้ ไม่เพียงแต่เป็นอันดับ1ระดับชาติ ตอนนี้ยังเป็นดาวเด่นของภาควิชาสื่อสารมวลชน ในฟอรัมได้พูดถึงเธอแล้ว ได้รับการคัดเลือกเป็นดาวเด่นของมหาวิทยาลัยคนใหม่แล้ว เย่าหยาง เธอดูเหมือนจะขโมยความโดดเด่นของคุณไป เด็กสาวจากหมู่บ้านยากจนในหุบเขา ที่วิ่งออกมาจากที่นั่น ก็อยากจะกลายเป็นนกฟีนิกซ์ มาคุยเรื่องความฝันกับฉัน งั้นฉันจะสอนเธอให้ดี ไม่เอา ไม่เอา คุณอย่าเข้ามา คุณอย่าไม่เอา ฉันฝันร้ายอีกแล้ว ข่าวดี ที่คุณเขียนให้ฉัน การวางแผนข่าวของผู้หญิงโสด ถูกเลือกโดยผู้ใหญ่ ยินดีด้วยนะ เพลงน้องสาว ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา คุณทำงานเป็นนักเขียนเงาให้ฉัน ทำให้ฉันกลายเป็นผู้ดำเนินรายการข่าวที่มีเรตติ้งสูง ผู้ดำเนินรายการข่าว สวัสดีทุกคน ฉันคือผู้ดำเนินรายการข่าวซ่งเหวย แต่เมื่อไม่กี่ปีที่แล้ว คุณอยู่ที่มหาวิทยาลัยปักกิ่ง เกิดเรื่องไม่ดีขึ้น คุณถูกไล่ออก ถูกแบน ไม่มีเลย สถานีโทรทัศน์กล้าเอาคุณไป คือฉันที่ให้คุณมีงานทำ ฉันรู้จักพี่ซอง คุณรู้ก็พอ ฉันจะไม่ทำให้คุณขาดทุน รัฐมนตรีหลี่จากกลุ่มเทียนเฉิง มีความสนใจในการลงทุน รายการนี้เกี่ยวกับผู้หญิงโสด เรานัดเขาที่สถานที่จัดงานชั้นสูงเพื่อทานอาหาร เธอก็มาที่นี่ด้วยกันเถอะซ่งเหวย ฉันได้บอกไว้ล่วงหน้าแล้ว ฉันทำแค่เบื้องหลัง ไม่ต้องไปสังสรรค์หรือดื่ม รายการนี้เป็นของเธอ ขาดเธอไม่ได้ เธอไม่รีบหาเงินเหรอ จะให้แฟนเธออย่างเซียวรักษาเหรอ ถ้าคืนนี้สำเร็จ ฉันนะ จะให้เธอซองแดง100,000ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ได้ งั้นฉันจะส่งที่นั่งให้เธอ เธอมาที่นี่เดี๋ยวนี้เลย อะที่นี่จอดรถจักรยานไฟฟ้าไม่ได้ นี่คือสถานที่จัดงานชั้นสูง ขอโทษนะ งั้นฉันจะจอดข้างทาง เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า ลู่ซือเยี่ยน เธอหายไปกว่า5 ปี ในที่สุดก็กลับประเทศแล้ว ครั้งนี้คงไม่หายไปอีกแล้วใช่ไหม ครั้งนี้ ฉันกลับประเทศพร้อมกับภารกิจ คุณยายรอคอยที่จะอุ้มหลาน เร่งให้ฉันแต่งงาน ผู้มีอำนาจในตระกูลลู่ต้องการกลับประเทศเพื่อแต่งงาน นั้นคือคุณหนูชื่อดังจากจิงไห่ ไม่ให้คุณเลือกเลยนะ พี่ซื่อเยี่ยน คุณชอบผู้หญิงประเภทไหน ฉันชอบเพื่อนนักเรียนทุกคน สวัสดีตอนบ่ายทุกคน ฉันชื่อเซี่ยเฉียวอะคุณนี่ขี่จักรยานไฟฟ้า ทำไมถึงมาอีกแล้ว ฉันมีการนัดหมาย ห้องไหน หลัก ห้อง 1066 มีการจองไหม ห้องหมายเลข 1066 มีการจองหรือไม่ มี งั้นก็ได้ เข้าไปเถอะ พี่ซื่อเยี่ยน พี่ซื่อเยี่ยน คุณยังไม่ได้บอกว่าคุณชอบผู้หญิงประเภทไหนล่ะ ยามตัวเล็กๆในเมืองจิงไห่ มีท่าทางแบบนี้กันหมดเลยเหรอ คุณทำงานยังไง คุณโฮ ฉันจะบอกกับเจ้านายคุณ คุณไม่ต้องทำงานแล้ว ไปให้พ้นเดี๋ยวนี้ คุณโฮกรุณาให้อภัยฉันเถอะ คุณโฮ พี่ซ่ง พี่เฉียว คุณมาถึงแล้วนะ รีบเข้าไปเถอะ รัฐมนตรีหลี่ ขอบคุณที่ให้เกียรติ รัฐมนตรีจี้ รัฐมนตรีหลี่ ได้ยินว่าคุณจะลงทุนในรายการใหม่ของเรา ผู้หญิงโสด ฉันตื่นเต้นมากจริงๆ ทุกคนอย่าลืมความสุภาพนะ นี่คือ รัฐมนตรีหลี่ นี่คือเซี่ยเฉียวจากสถานีของเรา เซี่ยเฉียว รีบไปทักรัฐมนตรีหลี่หน่อย สวัสดีครับรัฐมนตรีหลี่ ได้ยินชื่อเสียงมานาน โอ้ เซี่ยเฉียว คุณรู้จักฉัน รัฐมนตรีหลี่ รายการกีฬา และเสียงเพลงดีจากรุ่นใหม่กำลังฮิต ทำให้ฉันประทับใจมาก ทุกคนดูนะ นี่คือการเตรียมตัวอย่างดี ดี มีความสามารถ มีพรสวรรค์ และพยายามอย่างเพียงพอ ถ้าไม่ใช่ เรื่องในปีนั้นทำลายเธอ ตอนนี้เป็นพิธีกรในช่วงเวลาทอง ควรจะเป็นเธอแล้ว เซี่ยเฉียว มาร่วมยกแก้วให้รัฐมนตรีหลี่กันเถอะ เร็วหน่อย มา ดีครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณรัฐมนตรีหลี่ ขอบคุณ รีบดื่มนะ อันนั้นนะ ฉันเห็นเซี่ยเฉียว วันนี้ไม่สามารถดื่มอีกแล้ว ถึงตรงนี้ก็จบแล้วนะ พรุ่งนี้เอาสัญญามาเซ็น ขอบคุณรัฐมนตรีหลี่ งั้นให้ฉันไปส่งคุณที่รถนะ รัฐมนตรีหลี่ คุณค่อยๆไปนะ เชิญทางนี้ครับ เซี่ยเฉียว รัฐมนตรีหลี่ ในที่สุดก็ได้มาแล้ว สัญญาว่าจะให้คุณซองเงิน100,000 หยวน ฉันจะโอนให้คุณพรุ่งนี้ ขอบคุณพี่ซ่ง มันรู้สึกแปลกๆเซี่ยเฉียว ไม่เป็นไรใช่ไหม เพิ่งดื่มเหล้าไปหน่อยรู้สึกมึน งั้นวันนี้เรามาพักที่นี่กันเถอะ คนละห้อง ยังไงก็มีคนดูแลอยู่ ไปกันเถอะ มีคนกำลังเปิดประตูห้องของฉัน ใคร ใคร เซี่ยเฉียว คือฉัน รัฐมนตรีหลี่ ทำไมเป็นคุณ คุณต้องการทำอะไร เซี่ยเฉียว คุณไม่เห็นเหรอ ฉันสนใจคุณแล้ว รัฐมนตรีหลี่ กรุณาเคารพตัวเอง ที่นี่คือห้องของฉัน กรุณาออกไปเดี๋ยวนี้ เซี่ยเฉียว คุณรู้ไหม นั่งในตำแหน่งของฉัน มีผู้หญิงกี่คนที่เข้ามาหาฉัน คุณทำงานอยู่ใต้การดูแลของซ่งเหวย เธอให้คุณเท่าไหร่ 10,000 20,000 คุณ ต่อไปตามฉันมา ทุกเดือนให้คุณ200,000แค่คุณสามารถดูแลฉันได้ดี ไปให้พ้น ถ้าคุณไม่ออกไปฉันจะออกไปเอง คุณทำอะไร คุณปล่อยฉันลง ปล่อยฉันเถอะเซี่ยเฉียว เธอทำตัวเป็นอะไรอยู่ที่นี่อะเรื่องในอดีตของเธอ ยังไม่เรียนรู้บทเรียนหรือ คนมาแล้ว รัฐมนตรี รับโทรศัพท์ จับคนกลับมาให้ฉัน ครับ เฮ้ยหยางเซียวฉันเจอ ผู้ใช้ที่คุณเรียก ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้หยางเซียวรีบรับโทรศัพท์หน่อย ทำไมเธอไม่รับโทรศัพท์ ที่นั่น ไล่ตาม อย่าหนี พวกเขากำลังไล่ตามเธอ เธอกำลังสั่น กลัวมาก กลัว ก็ให้กอดฉันเถอะ อย่ากลัว มีฉันอยู่ที่นี่ พวกคุณทำอะไรอยู่ นี่ไม่ใช่ตระกูลชั้นสูงในเมืองจิงไห่เหรอโฮ่เซาหรือ พวกเรากล้ารบกวนพี่ชายซื่อเยี่ยนของฉัน ชีวิตไม่ต้องการแล้วหรือ ไปให้พ้น พี่ชายซื่อเยี่ยน ขอบคุณ ก็แค่นี้แล้วไป จะขอบคุณฉันยังไง เธออยากทำอะไร ฉันมีแฟนแล้ว แล้วแฟนของเธอคนนี้ทำหน้าที่ไม่ค่อยดีเลย กลางดึกทำให้เธอดื่มเหล้าขนาดนี้ ยังถูกคนเลวสองคนไล่ตาม ฉันสามารถปกป้องตัวเองได้ ดูแลตัวเองให้ดีนะกับแฟนของเธอ มันคนละเรื่องกัน ฉันขอกลับก่อนนะ เพิ่มวิชัยกันเถอะ อย่าเข้าใจผิดนะ ฉันไม่ใช่คนเลว เธอใส่เสื้อผ้าของฉัน ช่วยซักแห้งแล้วคืนให้ฉันด้วย เรามาเพิ่มวิชัยกันเถอะ จะได้ติดต่อสะดวก เสื้อผ้านี้แพงมากนะ ฉันนามสกุลลู่ ลู่ซื่อเยี่ยน ฉันชื่อเซี่ยเฉียว เสื้อผ้าฉันจะซักแห้งแล้วคืนให้เธอ ขอบคุณเธอมากวันนี้ ฉันขอตัวก่อนนะ ฉันไปหาพี่ซื่อเยี่ยน เกิดอะไรขึ้น ไปกันเถอะ จะไปไหน พี่ซื่อเยี่ยน เธอนี่ทำตัวเป็นผู้พิทักษ์ดอกไม้เลยนะ ส่งเขากลับถึงบ้านแล้วเหรอ ฉันเข้าใจแล้ว เธอมาเพื่อเซี่ยเฉียวคนนี้กลับประเทศใช่ไหม เธอนี่จะแต่งงานกับเขาเป็นภรรยาใช่ไหม 5 ปีก่อนที่มหาวิทยาลัยปักกิ่ง นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นเธอ ท่านผู้นำมหาวิทยาลัยที่เคารพ เพื่อนนักเรียนทุกคน สวัสดีตอนบ่ายทุกคน ฉันชื่อเซี่ยเฉียว คุณชาย พ่อและแม่ของคุณประสบอุบัติเหตุเครื่องบิน เสียชีวิตทั้งคู่ เธอพูดว่าอะไร คุณชาย ตอนนี้ทั้งตระกูลลู่เพราะมรดกที่พ่อแม่ของคุณทิ้งไว้ มรดกมหาศาลหลายพันล้านดอลลาร์ ตกอยู่ในสงครามกลางเมือง ลุงและอาของคุณ ต่างก็เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมด คุณยายให้คุณกลับไปทันที พ่อแม่ของคุณ ก็หวังว่าคุณจะสืบทอดลู่ซื่อ ห้ามให้ลู่ซื่อตกไปอยู่ในมือคนอื่นเด็ดขาด เพียงแค่ฉันทำงานหนัก ความฝันทั้งหมดก็สามารถเบ่งบานออกมาอย่างงดงาม ช่วยฉันส่งช่อดอกไม้ขึ้นไป ครับคุณชาย การ์ดอวยพรใบนี้ คุณช่วยฉันส่งขึ้นไปด้วย ครับคุณชาย ฉันจะไม่ให้ใคร ได้รับลู่ซื่อ เตรียมเครื่องบินส่วนตัว ออกเดินทางทันที ใช่ แต่ลู่ซื่อเยี่ยน เซี่ยเฉียวคนนี้ นอกจากหน้าตาสวยแล้ว ก็ไม่มีอะไรพิเศษเลย นั่นเพราะคุณไม่เคยเห็นเธอ รูปลักษณ์ที่เจิดจ้า ตอนนี้เธอไม่ใช่เธอที่แท้จริง 5 ปีนี้ เธอได้ผ่านอะไรมา หยางเซียว คุณอยู่ที่บ้าน ทำไมไม่รับโทรศัพท์ของฉัน โอ้เออ ฉันเล่นเกมอยู่ คุณพูดว่าอะไร สวัสดีเสี่ยเฉียว ได้ยินมาว่าคุณมีปัญหา พี่ซ่ง รัฐมนตรีหลี่ถือการ์ดห้อง เข้าไปในห้องของฉัน ต้องการข่มขืนฉัน ใครให้การ์ดห้องเขา เสี่ยเฉียว คุณคงไม่สงสัย ว่าฉันให้การ์ดห้องเขาใช่ไหม ถึงแม้ว่าฉันจะอยากเชื่อมโยง เครือข่ายของเทียนเซิง แต่ฉันก็ไม่มีความจำเป็น ที่จะทรยศคุณ พี่ซ่ง สถานีจะดูแลฉันไหม เรื่องนี้ฉันต้องถามเจ้านาย เฉียวเฉียว คุณเป็นอะไร หยางเซียว ฉันอยากลาออก ลาออก คุณลืมเรื่องเก่าๆไปแล้ว เรื่องเก่า เรื่องก่อนหน้า ฉัน อุ๊ย ฉันเพิ่งซื้อสร้อยข้อมือเพชรหายไป เหยาเหยาคงไม่มีใครขโมยไปสร้อยข้อมือเพชรของคุณใช่ไหม คือเซี่ยเฉียว ฉันเห็นด้วยตาตัวเอง เธอขโมยสร้อยข้อมือเพชรของเหยาเหยา สร้อยข้อมือเพชรอะไร ฉันไม่ได้ขโมย นี่คือสิ่งที่เธอขโมยไป หลินเหยา พวกคุณอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่า เซี่ยเฉียวดูไม่เหมือนขโมยเลย ขโมยหรือเปล่า ถ้าค้นดูจะรู้เอง พวกคุณมีสิทธิ์อะไรในการค้นกระเป๋าฉัน คืนให้ฉันด้วย อะไรนะ เซี่ยเฉียว หรือว่าเธอรู้สึกผิด นี่คืออะไร รองเท้าแคนวาส นี่คือแม่ของฉัน ที่ท่านทำให้ฉันด้วยมือของท่าน คืนให้ฉันด้วย จริง ๆ แล้วมาจากหมู่บ้านยากจนในหุบเขา ปัจจุบันยังใส่รองเท้าแคนวาสอยู่เลย ฉันมาจากภูเขาใหญ่ แต่ฉันไม่รู้สึกว่าตัวตนของฉันไม่ได้น่าอาย นี่ไม่ใช่เหตุผลที่พวกคุณจะมาล้อเลียนฉัน เจอแล้ว เป็นสร้อยข้อมือเพชร เซี่ยเฉียวเธอคือขโมย เกิดอะไรขึ้น จริง ๆ แล้วมาจากกระเป๋าเซี่ยเฉียว ค้นพบสร้อยข้อมือเพชร นี่ไม่ใช่ของฉัน ฉันไม่ได้ขโมย ยังกล้าปฏิเสธอีก วันนี้ ฉันจะสอนเธอให้รู้จัก เธอนี่แหละขโมย ตอนนี้รีบคุกเข่าขอโทษฉัน ฉันไม่ได้ขโมย เธอมีสิทธิ์อะไรที่จะตีฉัน ปล่อยฉัน หลินเหยา พวกคุณอย่าตีกันเลยอะพวกคุณทำอะไรอยู่ อาจารย์เจ้า เซี่ยเฉียว ไปที่สำนักงานกับฉัน อาจารย์เจ้า ฉันไม่ได้ขโมยของ ฉันต้องการดูกล้องวงจรปิด เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ฉันรู้ว่าคุณมาจากในภูเขา ขาดเงินใช้ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องขโมยของหรอก อย่าเข้ามานะ คุณเล่นเสร็จแล้ว วันนี้ฉันจะประกาศเรื่องหนึ่ง นักเรียนเซี่ยเฉียวจากโรงเรียนของเรา ละเมิดระเบียบโรงเรียนอย่างร้ายแรง จึงสั่งให้เขาถอนตัว ผู้อำนวยการ ไม่ใช่แบบนี้ คุณฟังฉันอธิบาย ผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการ นี่คือข่าวที่คุณเขียน คุณยังอยากเป็นพิธีกรอยู่เหรอ อย่าฝันไปเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ฉันบอกคุณ ท้องฟ้าและทะเลต้องใช้ตั๋ว กวีและอนาคตก็ต้องใช้ค่าเดินทาง ความฝันมันมีค่า คนจนแบบคุณ ไม่สามารถเล่นได้เลย ฉันไม่ได้ลืม หลังจากเรื่องนั้น คุณถูกไล่ออกและถูกแบน ไม่มีใครกล้าต้องการคุณเลย นี่คือญาติของฉันซ่งเหวย ช่วยเห็นแก่หน้าฉันหน่อย ถึงจะให้คุณมีงานทำ แต่ซ่งเหวยในปีนี้ พึ่งพาข่าวที่ฉันเขียน และการวางแผนข่าว ได้ทั้งชื่อเสียงและผลประโยชน์ ฉันไม่เป็นหนี้เธอ หยางเซียว ฉันอยากลาออก ฉันทำงานที่นั่นไม่สนุก เราเป็นคนบ้านเดียวกัน ตอนแรกที่รู้ว่าคุณถูกกลั่นแกล้ง ฉันก็ไปหาซ่าซินหลง ไปมีเรื่องกัน ผลคือโดนเขาถีบเข้าที่จุดสำคัญ ฉันมีปัญหาทางเพศ ค่าผ่าตัดต้องใช้เงิน1 ล้าน รับชม คุณไม่ใช่บอกไว้เหรอ ว่าจะมาหาเงินกับฉัน คุณจะลาออกแล้วเหรอ จะไปหาเงินที่ไหนล่ะ ฉันไม่เป็นหนี้ซ่งเหวย แต่ฉันเป็นหนี้อย่างเซียว ฉันโทรไปถามที่สถานที่จัดงาน กล้องวงจรปิดที่นั่นเสียหมด ไม่มีวิธีการพิสูจน์ รัฐมนตรีหลี่ใช้บัตรเข้าไปในห้องของคุณ ฉันรู้แล้ว แล้วคุณมีการบันทึกเสียงไหม ไม่มี แล้วคุณมีหลักฐานอื่นๆไหม ไม่มี ไม่มี ซ่งเหวย เรื่องนี้ก็ให้ถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นเถอะ นั่นแหละถูกต้องแล้ว รัฐมนตรีหลี่ไม่ใช่คนธรรมดา เราไม่สามารถไปยุ่งกับเขาได้ เซี่ยเฉียวพักผ่อนให้ดีนะ ทำตามที่ฉันบอกให้ดี เฉียวเฉียว อย่าคิดถึงความฝันอะไรอีกเลย ให้เรายอมรับชะตากรรมเถอะ ฉันขอกลับห้องก่อนนะ เฉียวเฉียว ความฝันของคุณจะต้องเป็นจริงในสักวัน ถึงแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าคุณคือใคร แต่เมื่อเห็นฉันในตอนนี้ คุณจะผิดหวังมากไหม อย่าลืมเสื้อผ้าของฉันนะ สวัสดีค่ะ ฉันมีสูทตัวหนึ่งที่ต้องการซักแห้ง รบกวนคุณส่งของถึงบ้านในวันพรุ่งนี้ สูทของคุณซักแห้งเสร็จแล้ว ขอบคุณ คุณลูก เสื้อผ้าของคุณซักเสร็จแล้ว ตอนนี้จะส่งให้คุณ ฉันกำลังทานข้าวกับเพื่อนๆอยู่ ร้านอาหารที่จองไว้ คุณมาที่นี่เถอะ สวัสดีค่ะ ขอถามว่าเป็นคุณเซี่ยหรือเปล่า ใช่ คุณลู่ได้สั่งฉันไว้แล้ว เชิญ พี่ซื่อเยี่ยน ทำไมคุณกลับเร็วจังครับคะ คุณลู่เซี่ยเฉียวมาถึงแล้ว มาแล้ว คุณลูกคนนี้คือใครครับ คงไม่ใช่ แฟนของคุณลู่ใช่ไหม ไม่ใช่ ฉันไม่ ใช่ เธอคือแฟนของฉัน พวกนี้ชอบบอกว่าฉันหาคู่ไม่ได้ ช่วยหน่อย แต่แฟนของคุณสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ช่วยกันในยามฉุกเฉินไม่ได้เลยเหรอ คุณลูกหยุด พวกคุณกำลังพูดอะไรอยู่เหรอ คุณลูกเรากินข้าวกันแล้ว ไม่หิว ก็อย่าให้เรากินอาหารของคู่รักเลย พอเธออย่าทำให้วุ่นวาย แฟนของฉันขี้อาย เราขอตัวก่อนนะ ไม่ใช่ แฟนของคุณลูกคือใครครับ เธอคือใครไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือ เธอคือคนที่พี่ชิยานชอบเหล่าคุณหนูในเมืองจิงไห่ หยางเซียวดูสิ นั่นไม่ใช่แฟนของคุณเซี่ยเฉียวเหรอ เซี่ยเฉียว เธอขึ้นรถของใครครับ ไม่รู้สิ ตามไปดูหน่อย คุณลูก ข้างหลังดูเหมือนมีคนตามเรามา เขาคือแฟนของฉันหยางเซียว ถ้าเขาคือแฟนของคุณ งั้นฉันต้องทักทายเขาหน่อยแล้ว ฉันเรียน ไม่เอา ฉันไม่อยากให้เขาเข้าใจผิด ถ้าไม่มีเรื่องก็ขอให้ห่างๆหน่อย รถคันนี้ของฉันไม่ถูกนะ แค่สีทาก็ต้องหลายแสนแล้ว เซี่ยเฉียวเคยประสบกับ หยางเซียวคุณเป็นอะไรไป รถคันนี้ฉันเคยเห็นในนิตยสาร ต้องมีมูลค่าหลายล้านแล้ว ขับรถคันนี้ต้องเป็นคนสำคัญแน่ๆ เซี่ยเฉียวไม่ได้อยู่ในรถ เมื่อกี้เรามองผิดไป คุณลองคิดดูสิ เซี่ยเฉียวเคยเกิดขึ้น เรื่องที่ไม่ดีขนาดนั้น ผู้ชายคนไหนจะเอาเธอ เอาละถูกต้อง คุณยังเล่นพนันอยู่ไหม คุณห้ามพูดผิดในหน้าเซี่ยเฉียว พูดหลุดไปแล้ว หยางเซียว เซี่ยเฉียวทำดีกับคุณมาตลอดหลายปีนี้ยังไง ฉันเห็นทุกอย่างนะ เธอเป็นสาวดี เธอทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงินค่ารักษาพยาบาลให้คุณ แต่คุณกลับเอาไปเล่นพนัน ฉันขอแนะนำให้คุณหยุดเถอะ อย่าทำให้สาวดีๆแบบนี้ หายไปเลย เขามองไม่เห็นแล้ว คุณดีกับแฟนของคุณมาก แต่ในสายตาแฟนของคุณ คุณดูเหมือน แม้แต่สีที่มีราคาเป็นแสน ก็ยังไม่ดีเท่า อ้าวคุณลูก เสื้อผ้าของคุณ ช่วยแขวนให้ฉันหน่อย แขวนเสื้อผ้าไว้ข้างหน้าเถอะ จัดการรับช่วง ที่บ้านคุณมีอะไรเยอะแยะขนาดนี้ เอกสารข่าวที่หายาก ว้าว เอกสารข่าวเล่มนี้ ฉันค้นหามานานแล้ว ฉันขอดูอันนี้ได้ไหม อยากดูอันนี้ สามารถให้คุณดูได้ แต่คุณต้องตอบคำถามฉัน3ข้อ คำถามแรก คุณอยากเป็นผู้ดำเนินรายการข่าวมากขนาดนั้น ทำไมไม่ยืนอยู่บนเวที คำถามที่2แฟนของคุณแย่มากขนาดนั้น ทำไมคุณถึงเลือกเขา คำถามที่3ฉันเรียน คำถามที่3ทำไมคุณถึงมีกลิ่นหอมขนาดนี้ เมื่อกี้คุณนั่งอยู่บนขาของฉัน ฉันก็ได้กลิ่นแล้ว ลู่ซือเยี่ยน คุณใจร้อนเกินไป คุณเห็นแฟนของเธอไหม แฟนหนุ่มเริ่มหึงแล้ว ขอโทษ วันนี้ดื่มเหล้าไปนิดหน่อย ที่ไหน ฉันขับรถไปส่งเธอกลับบ้าน คุณ ทำไมกลางดึกถึงอาบน้ำเย็น ยังดื่มน้ำแข็งอีกเหรอ เป็นไข้หรือเปล่า ไม่เป็นไรเธอออกไปก่อนเถอะ ฮั่วซีตรวจสอบหน่อยว่าเซี่ยเฉียวทำงานที่ไหน พี่ซื้อเยี่ยนตรวจสอบให้เธอเรียบร้อยแล้ว เซี่ยเฉียวตอนนี้ทำงานที่บริษัทหนึ่ง ร้าน สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเป็นพนักงานเล็กๆ ซื้อกิจการสถานีโทรทัศน์นี้ พี่ซื้อเยี่ยนพูดจริงจัง ฉันไม่สามารถรอได้อีกแล้ว ฉันต้องการเธอ เซี่ยเฉียวไม่ดีแล้ว รัฐมนตรีหลี่มีปัญหาแล้ว เขาเป็นอะไร เซี่ยเฉียว รัฐมนตรีหลี่เขาจะหาทนายฟ้องเธอ ฟ้องฉัน เขาเป็นผู้กระทำความรุนแรงมีสิทธิ์อะไร รัฐมนตรีหลี่พูดว่า กาดห้องนั้น เป็นเธอที่ให้เขา ยังบอกว่า เป็นเธอที่นัดเขาเข้าไปในห้อง ต้องการจะทำการหลอกลวง เซี่ยเฉียว อย่า เซี่ยเฉียว ฟ้องฉันเรื่องอะไร ฉันจะบอกกับพวกเขา เป็นเธอที่ขโมยของแล้วถูกฉันจับได้ แล้วก็ถึงตาคุณที่ต้องเอาใจฉัน คุณเซี่ยเฉียว ให้สินบนอาจารย์ของตัวเอง ไม่เอา เซี่ยเฉียว คุณฟังเราพูดอยู่ไหม เซี่ยเฉียว เซี่ยเฉียว คุณฟังฉันพูดอยู่ไหม พวกคุณกำลังพูดอะไร เซี่ยเฉียว เรื่องนี้ไม่สามารถทำให้ใหญ่โตได้ แน่นอนว่าเราจะปกป้องคุณ ฉันคิดวิธีหนึ่งออกแล้ว พวกเรานัดรัฐมนตรีหลี่ออกมา คุณขอโทษเขาต่อหน้า ยอมรับความผิด